สวัสดีนักเรียน วันนี้ครูจะพาบูเตอร์มาแลเบื้องหลังการทำงานของครูแล้วก็ทีมงานเพราะว่าวันนี้เลยลูกแต่ละคลิปที่เรากรอกไปนั้นนะคือไม่ค่อยได้เห็นเบื้องหลังการทำงานวันนี้ก็เลยอยากมาให้เห็นเบื้องหลังการทำงาน นี่เป็นการท้ายลูกอม อี พี ที่สี่น่าว่าจะเป็น อี พี ปิดท้ายแล้วแหละคิดว่าเพราะว่าขี้การคิดแล้ว <laughs> ต่างกรองกันด้วยเลย
เหนื่อยจังเลยอะ
เออเรียนไปเลยทางนี้ก็เป็นน้องแชมป์อ่า
เออใช่ไหมครับ
น้องแชมป์ตากลองอีกคนหนึ่งแล้วก็น้องเด่นคนนี้ที่ตื้อกลองอยู่นะครับเออถึงตอนนี้กำลังนี้นั่งคิดวาง storyboard แล้วก็อุปกรณ์การแสดงของเรากันเนี่ย
อืม
จุบจุบนี่กูจะหน้าหน้าอีก้าวได้ตายเลยนี่ก้าวมาตานี้สปอนเซอร์ต้องก้าวเลยนะผมที่พี่นี้เลยนะก็ให้ได้เลยว่าเบื้องหลังความสนุกข้างหน้านะครับเราก็มานั่งคิดกันอยู่รูปแบบประมาณนี้ พวกเธออย่าลืมติดตามนะลูกอม อี พี จี คือกี่ครั้งแล้วแหละหลังจากนี้ <laughs> โอเค อี พี นี้พอนะพวกเธอลูกกลมเนี้ยแต่ว่านะติดตามกันด้วยนะพวกเธออย่าลืมแชร์ให้ครูกันนะมันเลยกัน